โอเคไปพี่น้องเอ้ย มะม่วงยังบ่มาแจ่วมาฮอดแล้ว อ่ะเนาะ
ลงประตูนี้เนาะ
ขันเจ้าว่าแชงถึกลองตัวนี้ไปเลยเป็นแผ่นเลย ตัวนี้มันว่างทางกลางหรือเจ้าจะตัดแผ่นน้อยมาชุบใช้แบบนี้
บ่ แบบนั้นบ่ได้แบบนั้นบ่เอาเออนั่นแหละจังว่า
บ่เอา ให้มันเป็นแผ่นรถบ่นี่ตัวนั้นเจ้าได้ตัด
นี่ นี่แหละจังว่านี่แหละ อ้าวเนาะ เอาสิตัดนี่ ตัดนี่ซุบใส่หน้าประตูบ่คันสิเอาระดับมันต้องเอาระดับตัวนี้เนาะบัดกินตัวนี้บัดมันไปฮอดนี่ซะเส้นมันเนาะ
<laughs> ออมสินปิดประตูไว้เลย การดูแลน้องออมสิน เนาะ กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่ๆสุขคน ก็ยินดีต้อนรับซ่องแม่น้องน้ำผิงอยู่ที่เฮือนของ น้องแตวเนาะ <laughs> อย่างว่าสองคนนะบอไล่ก็บอทั้งมี มาบอแตวสบายดี สองคนนะเห็นอย่างก็กินดีนะช่วยกันไปยัง
อ๋อสิหาผัก มาใส่
หาพัก
คือบ่มีผัก
ใช้ผักเจ้านะ
เหี่ยวหมดละ
โอ้วันนั้นพักกันลืมเลยให้ได้พักตัวนะ นี่เอาไว้พวกบัวก็ได้จักใบเมื่อตำใส่เฮ็ด
อ๋อ
สาวมาแต่บ้านไหนอันนี้ เออสบายดีล่ะ มาแต่บ้านไหนนาง
นี่เพื่อนอย่างนี้อ่ะมองไปซื้อละหมดมัน
เออ
มาเฮ็ดเวียกซอยป้า
โอ้ยเรียกเธอน้ำฝนบ่
โดย
แต่ว่าอันใน จงหาในปลดออก บองหนึ่งซะน้องเอ๋ยบ่ได้เฮาย่างหากันจังไง แล้วก็เฮ็ดหัวเนาะ
อือบ่ไหวมา
เอาเฮาก็เอาตะนางอะเด้เอาตะนางอะอันบ่ได้เฮาเขาออกแล้วก็เฮาก็ปิดอีก นี่ผู้บ่สิออกบ่ได้ผู้โค้งผู้เนาะ <laughs> นั่นล่ะเราจะเข้าบ่ดิน้ำก็เข้าบ่ได้นี่
โอ้ยยังสิล้างผักใส่ป่า
เออสิล้างผักบ่
พอบ่
เอาผักให้ยัง
ตำแจ่ว
ตำแจ่ว
ตำแจ่วโคตร
ตำแจ่วคุย
ตำแจ่วโคนนะ
คุยยัง
เฮ็ดยัง
บ่แม่นตำแจ่วตำเฮ็ด ตำเฮ็ดเพือง
อ๋อ
ตำเฮ็ดเพืองเอื้อยชื่อเฮ็ดเพืองมาแต่สิขางเฮ็ดเพืองตำใส่กับ มากินข้าวนำกันเด้อ
กินเลย
ในเฮือนจะมีหมักน้ำมุดบ่
เพื่อนไม่เท่าตัวผู้
โอ้หมักน้ำมุดนุ่มนี่ อ๋อบอกน้องหมักน้ำมดมื้อนั้นจะทิ่มหมักน้ำมดจะก้นรถเอื้อยบ่แตว
เลย
คือบ่บอกหาเย็นมื้อเช้านี่จนเน่า
พูด
อ๋อถ้าบ่ล้างรถก็บ่เห็นซ้ำ บ่คิดว่าเจ้ารักเอาหมากน้ำมดให้ก็บ่บอกกัน เจ้าให้เฮิงบ่ได้
แดงเลย
มาเด้อเข้ามาดินพี่เด้อ
เลย บ่ให้จังไปเล่นน้ำ
โดย ทางน้องสาว คนเพื่อนมีหมักน้ำมุดคนนะ น่ะเอื้อนใส่เนาะ เบิ่งเบิ่ง นี่ก็ว่าสิซื้อเอิ้น ซื้อในพักไว้ให้ทางน้องเพิ่นว่านอยู่ ลืมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วเอาไว้จุดเนี่ย
โอ้ จุดขี้เหงื่อนะเด้อฮอจังอันนั้นเอา มันต้องจงว่าเจนึงแต่โอ้ยแต่จะเคลียร์หมองนั้นจุดขี้เหงื่อเคลียร์หมองอันนั้นมันเบิดเบิดแหละ ถ้าว่ามีท่อนะเนาะท่อนั่นนะท่อน้ำนะซื้อท่อน้ำมาอันนึง ดอกไม้งามแท้
เท้ามันเลย
ไปเบิ่งไป สิฮอดมือบุญอยู่บ่นี่
หน่อยเออ
บุญ แจกปูเมื่อวันที่4
ช่องเทือเท้าเลย
สองเทือเถ่าเลยเจ้าของได้ค่ะ
<laughs>
จากเทือแล้วเถ่านะ
เทือหนึ่ง
เทือหนึ่งเลย
นี่ก็เทือที่สองแล้ว
เทือสอง แล้วเขาก็เลือกเอา ตั้งแต่เพิ่นสิปิดดอกไม้ให้สิปิดให้ช่างไว้แท้เนาะมือบุญนั่น
ไงแล้ว
โอ้ถึงนั้นก็ได้กินแล้วนี่ พอดีเลยสักหน่วยค่ะ2 3 4 5 6หน่วยพอดี โซสีมือว่าแต่
เอามาเคลียร์บ่
หืม
เอามาเคลียร์บ่
เอาอันนี้ยัง กินกับตำเห็ดบ่
เลย
มีจักหน่วย
มีลายลอยอยู่
เออปิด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  แล้วมันสิแก่ก่อน พูดอะ หมากนั่นกะ
แกเราจัก
กินกับตำเห็ด แต่เห็ดยังไม่ได้จี้ใช่ไหมพี่น้องเอ้ย
เอา มะเขือยังมีน้ำ
คือคืนจ้ะ
จักบ่ไหลเอามาให้
คือมีน้ำ ดูสิคืนเนาะปิดปิดมาเบิ่งจักจะบุตอนนั้นมีบ่
มี
ตอนนั้นก็มี บ่ไรอะมันคือคืนมาให้ว่าบ่ไรนี่
ลอยงามอยู่มีน้ำ ปักมือ
ปั๊บปิดจำนี้พอละยังกินบ่เบิด บ่ได้แล้วไปซื้อหมูม่วงเลย ตำแจ่วพงไว้ถ่าอ้ายเนี่ย โซสีมือดูค่ะ
ยังบ่ได้เรียนเครื่อง
อืม
ยังบ่ได้เรียนเครื่อง
เอาไว้ให้ได้พักนะอ่ะ แล้วอย่างนั้นตำแจ่ว หนึ่งอย่างนี่นะ
มัน
เออโต หนึ่งมันชุกแล้วบ่
แล้ว
ชุกแล้วบ่ออกไปกับผู้แล้วเนาะ
ลืมเลย
<laughs> ชื่อลืมเลย
หมกปลา
เห็นค่าขนมมุกแท้
หมกปลา
หนึ่งมันแก้วมันมาแต่ขึ้นไม่สร้างกันบ่
เลย
เออ อ่ะตำแจ่วก่อน
เอาแจกกันมา
เออตำแจ่วก่อนถ้าอ้ายอันบ่ไล่เพิ่นไปเอามันนะ แจ่วผงเด้อ มา เข้าตลาดว่าจะซื้อเครื่องแกงมาแกงหน่อไม้มื้อใดกับมื้อนั้นลืม นายบิดนี่ก่อน
ยอดมึงอึไม่อยู่
นั่นเขาต้องซื้อเครื่องมาแกงมันยังแซ่บ จะหลายแซ่บหลาย จะหน่อยเค็มหน่อย
ใส่น้ำตาลบ่
ใช่ ตาล โซสีมือ เออสองบวง
พอบ่
บวงหนึ่งก็ได้ โอเค จังหวาน หมอยังใช่ดีนะ
ชมพัก
อืม ขัดเองบ่
เลย ใส่ข้างนอกบ่
ข้างนอกนะใส่ข้างเอาก็ได้ เกลือน้ำตาลเป็กนัว เกลือพริกโอเคแหละ
เทียม
เทียมมาใส่กันยะ อาจจะบ่มักเทียม มีหมูดินนะอยู่ดอกบาดเลย ตำเจียวกินมะม่วง เอา อ๋อ ใช่แล้วว่าเป็นนัว
ใส่แล้ว
พริก แต่แสบก้นแท้ <laughs> แดงอยู่ดิ โอ้วันไหนน้ำมันเนี่ยเป็นกระร่อนตั้งแต่พระอาจารย์หายมันบ่แตว
โดย
ป้าบ่ได้ใช้เลยบ่
มา
ใส่ขวดหน่อยเนาะส่วนใดน้ำมันนี่เฮาบ่ค่อยได้ให้กินขวดหนึงก็จนลืม ส่วนน้ำมันน้ำปลาแล้วก็เกลือ สิบ่ค่อยเปลืองปานใด ในเฮือนเอื้อยได้พอเอื้อยบ่ค่อยทอดนู่นทอดนี่ปานใด
ยังแต่ตุกไงละ ไว้บัดขึ้นเฮือนสิบ่มีน้ำมัน
เฮ็ดหยังขึ้นเฮือน
ยันว่าสิถอดสิจืน
สดชื่น ลาบหมูก็พอแล้ว ซื้อปลามาทอดบ่ มีเดี๋ยวบ่เงินเตรียมไปขึ้นเฮือนนะ
มีเยอะแต่บ่หลาย
มีอยู่แต่บ่หลาย เอื้อยบ่มีเลย มีแต่เงินไว้ให้ค่าสร้างติดกระเบื้องอะไรบัดนี้นะ บ่แล้วน้ำเอื้อยนะ
บ่มีก็บ่เป็นหยังหน่อไม้มีอยู่แล้วก็
เอื้อยจะรับซื้อเครื่องแกงมาให้ดอก
ยอดมือมีอยู่
โนเฮ็ด ยำคืออันนะเฮ็ดกระตันได้มาใส่พอมันได้เด้
เหนื่อย
แต่ว่าตามรากนี่เอื้อยน่ะมักแบบว่าไปช่วยงานช่วยหยังนะมากินแกงหน่อไม้เด้
อืม
แกงหน่อไม้ มัก
บ่มีหยังก็แกงหน่อไม้หั้นแหล้ว
อืมเฮ็ด
เรายังหาบ่ได้อยู่
ไม่หยังก็แกงหน่อไม้ก็โอเคแล้วเฮาขึ้น แต่อดเอาน้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ขึ้นนี่ดอก เดี๋ยวเอ้ยกับอ้ายสิพาขึ้นดอก ย่างขึ้นขึ้นไหลชื่อ <laughs> ย่างก็ช่าง นับหนึ่งขึ้นรถแล้ว อะไรวิจะขันก็ว่าเอาได้แนวมันดีๆ
อืม
เดี๋ยวเอ้ยเชียนเอ้ยจำได้อยู่ลุงเราพาเว่าอยู่ ลุงเราเป็นนันหมอสูตรเวลาขึ้นขันไดได้แล้วอะสามขัน นี่ก็รถดีใช้กันข้างกับพ่อ อือหือ เห็นแล้ว จะชื่นใจ เอา มุกปลามุกเองบ่นี่นะ
โอ้ป้าเพิ่นให้เมื่อวานนี้
นี่ยอดน้อยๆสีแกงคักได้แต่ว่าเบิ่งคือดำเด้อเฮ้ย
ตัวเปื่อยก็เปื่อยนำ
ไป
ตัวดีๆเขาเอาไปหมดแล้ว
เอาว่ามันแก้วนี่
อ่ะ
ใส่น้ำกัน
ใส่กระตุกเอาบ่
จะ ใช่ได้ใช่หม่องอันนั้นได้แล้วก็มาเก็บ โอเคไปพี่น้องเอ้ย หนังม่วงยังบ่มาแจวมาฮอดแล้ว อ่ะเนาะ เอ็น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  เดี๋ยว เสียงหยังเด้บัดนี้ ออมสินเบิ่งหยังออมสิน
เปิดการ์ตูนให้มัน
เออ เบิ่งการ์ตูนให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวน้องสิเรียนดาแดนตำลังเจ้าแล้ว นี่ จะพอแล้ว จะบ่ไปใส่ อ๋อ เนาะ หมากสาลีทางหมอไลเพิ่นซื้อ นี่ก็ยังมันแก้ว โอ้ เบิ่งก่อน สุดยอด ฝีมือน้องแต๋ว
บ่มี
หืม
บ่มีหยัง
ถานั่นก่อน ถ้าว่าไล่เราไปซื้ออยู่ แล้วถ้าแม่ได้แล้วบ่ ถ้าแม่นี่ออม
แผ่นมันเองไหม แต่ว่ามันไม่ประกอบ
ยังบ่ลงโตบ่
ยังบ่ลงโตเด้ เพื่อสิหากัน
เออ
นี่ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องได้แผ่นหนึ่ง หน้าประตูนี่
แผ่นหนึ่งมันบ่ได้แผ่นนี่ก็เจ้าบ่แหก เจ้าจะแหก ตัด
ตัดแผ่นเดียวเด้ฮะ
เออ ตัดไปเลยเลยให้ถึกเด้
เออ
ฉันมันบ่ถึกเด้ในร่องนั่น
นั่นแหละจังหวะ ตรงประตูนี่เนาะ
คันเจ้าว่าใช้ถึกร่องตัวนี้ไปเลยเป็นแผ่นเลย ตัวนี้มันว่างทางกลาง หรือเจ้าจะตัดแผ่นน้อยมาชุบใช้
บ่ แบบนี้ บ่เอาแบบนั้น บ่ได้แบบนั้น บ่เอา เออ นั่นแหละ
ให้มันเป็นแผ่นรถบ่ ตัวนั้น
นี่แหละจังหวะนี้ นี่แหละ อ้าวเนาะ สิตัดนี่ ตัดนี่ซุบใส่หน้าประตูบ่ คันสิเอาระดับ มันต้องเอาระดับตัวนี้เนาะ บัดกินตัวนี้บัด มันไปฮอดนี่ซะเส้นมันเนาะ
<laughs> ออมสินปิดประตูไว้เลย การดูแลน้องออมสิน
เป็นแผ่นมันอยู่นี่
ตัดกับตัดจะอุ้ยเลยเก่งไก่เอาตัดหน้าเป็นไหนเลยนะ
ตัดเบิดเว้ย
เอาเป็นแผ่นนี่จะหน้าประตูนี่ โอ้ ตัวนี้
ได้สองแผ่นขนาดตัวนี้บ่ได้
หยอกเอื้อยเอ้ย
แหกนี่
เออ
ไปนี่
เอ้ย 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 ตามพ่อเฒ่าลูก ออกมาลูก ออกมา
ไปกันนะ ไปกัน
ไป ไป เอาดิเอื้อย ไปลูกไป
คันจะเอาเป็นแผ่นตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นแผ่นเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะ
โอ้ เอื้อย เอื้อยไหนจะเอกเอื้อยเอ้ย โอ้ ผู้เอื้อยมอง เฮ้ย
อิสระเดย์ตัดหลักเดย์เนาะ หรือว่า อันไหนเอสเมอร์ในบอ บอ สมมุติเอสเมอร์ อันไหนเอสเมอร์ในบอ เป็นแผ่นตัวนี้ สิเอ็นมาสิได้ บ่ไหนบ่
คือกัน
บ่
ไว้ก็คือกัน
ได้ตัดเบิดเนาะ ได้ตัดเบิด
ก็ตัดคือกัน เราจะเอาที่เป็นแผ่นก็ ยังได้ตัดตัด อีก ตัด เดี๋ยวตัดนี่ตัดข้างในไปได้
เฮ้ย หยอกกับเอื้อย ใช้เอื้อยเด้ ใช้เอื้อยเด้
ในเลยตาโฮม กอบละใน
เฮ้ย
ในแผ่นนั้น แผ่นนั้นก็
กอกเนี่ยนะ
กับหลักปุ๊บ
เออ ที่ได้เจ็บที่ได้แนว
พอดี
จะเบิดกอง
เจ้าสิเอาเป็นแผ่นตัวนี้ บัดตัวนี้ว่าง เจ้าได้ตัดแผ่นน้อยได้มาสบเลย ก็จะให้บ่อยากตัดบ่นี้บ่ได้
สมมุติปูที่นั่นมาบ่ หรือ
ก็บ่ได้
เนาะ
เออ
ได้ตัดใส่ขอบ
ลองมันจะบ่ตรงกันดีอะเนาะ
ก็บ่ได้
จะได้ตัดใส่ขอบประตู
โอ้ย เอาแผ่นน้อย
อุ้ย
ได้ มาสบ
โอ้ย หยอกกับเอื้อย กิกกิกกิกเลย
จะมาปูไปนั่นมา ปูไปนั่นมา
แล้วลองเบิ่ง เฮ็ดใหม่มาแล้ว
ทางพ่อแม่กับพ่อตู้เนาะ กำลังวางแผนกันเศษ ตัดเศษตัดหยังเพื่อแบบย้านมันบ่พอ พ่อพี่น้องเอ้ย กำลังวางแผนกัน
ตัดไปแต่กี้หั้น เฮาคือตัดไปวงประตูเด้ แผ่นหนึ่งกะ คือแผ่นบอลประตู
อ้าว สองหนุ่มพุ่น เมาพรึกแท้นี่ ป้า เมาว่าเป็นถุงยางพ่อพี่น้องเอ้ย ฮะ ไปเอาอันกระซ่ามาไปละ กระซ่ามาถากม่วงกับมีด มีบ่มีด <laughs> มาแล้ว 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 ยังแต๋วคือควันแท้น่ะ อย่าได้น้องเอ้ย ระเบิด อันตอนนี้ยังควัน ข่าวมีแต่เฮือนไฟไหม้เดี๋ยวนี้ ออมสินเด้ ออมสินปิด โอ้ ทางบ่ได้สบายดี โดย ป้า ซื้อเท่าไหร่นี่ ยังชุมเจ้าออกมาบ่ต้นบ่ 20,000
โอ้ ก็ขึ้นเองเนาะ
โอ้ย โคตรพูลอกกันนี่
ขึ้นเองเลยละ โอ้ เอาเต็มที่แล้วนะข่อย
มะม่วงเพ่นะ
ม่วงในบ้าน
ม่วงในบ้าน
โดย อ๋อ ของในบ้านบ่ผิดกฎหมายละ
<laughs> ของในบ้านน่ะสิหนัก 20,000 จนเดือ
โอ้ดิ
อุ้ย ตำจ้ำ ตำมันจ้ำข้าวหวานนี่ แต่แนวอยากกินข้าวหัวติ
เห็นเชิงกระยะที่กันหิวเลย
บาทนี่ ไม่ไง เอาลงจากกระโตกไปยังไงเนาะ มันชู
นะ
ออกว่าไร
เอาไปไว้นะมักจะดี
ไม่แล้ว น่าหอยทงยางนะแต่เอ้ย ใครอยากกินก็จับเอา อยู่นี่บ่มีของไผ ของส่วนรวม <laughs> เอา พอได้บอกไฟเขาจ่อยพอดีบัดนี้
บักไผ่ บ่จับปานใดเนาะ
ออก มันก็ซ้ำนี่ละบ่ไรเอ้ย
บ่ออกปกติงาหนึ่งงวงหนึ่งนี่ลามเลย อันนี้งาหนึ่งสองสามหน่วย
มันสิใน ผลบ่ห้ามเด้
แม่น
ปีนี้นะ อ่ะ ใช้น้ำ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งบาดนี้ อ่ะ เนาะ ลองบาดนี้ พาได้ซำนี้มีดน้องแตว
สองอันนี่
ฮะ
สองอันนี่
หวานแล้วไปกินผ้าเองแล้วบาดนี้ สิมือน้องแตวได้นี่ ตำนี่ แล้ว
ฮะ ยัง เจ้าจะแกล้งมันนี่ได้
เอ้า มึงด้วยลุง ลุง หลังเจ้าลุง
บ่ได้เด้ตัวนี้
เจ้าอย่าเด้อ เจ้าอย่าเด้อ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดด้วยได้ มาถึงง่องแล้วได้ฮะ
ได้นี่เนาะ อ๋อ เฮิมเลยได้นี่เนาะ
แม่น เฮิมมาได้
บ่ได้มาหาเจ้ารถมาเลย
ไปหาหมอบ่ได้ติ
อยู่ไหน
ไป ลองเบิ่ง หาข่อยสิยามือข่อยจนแดงข่อยคม
อ้าว หาเวียดมาก็บ่เห็นมาอยู่
โอ้ ถ้าเบียดมาพวก
เดี๋ยวบ่ถ่ากันไป มาเด้อ มาเด้อ ทางนั้นเด้อ
เด้อ เด้อ กินม่วงเด้อ
กินส้มเด้อ
ใช่ได้
อยู่พวกม่วง
คักอะ ท่านผู้ชม แม่ออม เฮือนยังบ่มีห้องน้ำนะบ่
บังเท่านั้นแหละ
คันเฮ็ดก็บ่โดนดอก เราแม่เราเป็นช่างเอง
มันสิโดนก็โดนนำเพื่อสิได้
บ่มีเงินนี่แหละเรา
บ่มีเงินนะติ
อยากได้อยู่บ่ออมห้องน้ำ
อยากได้จ้า
อยากได้จ้า <laughs> สาวไทยเฮานี่
มื้อนั้นว่านึก มีหยังบ้าน ไอ้ห้องน้ำติดบ้านอย่างดีติ
<laughs> อ๋อมี
อยู่ไทยบ่
อ๋อมีบ่ห้องน้ำอยู่แบบซี่ มีแล้วอะ ติดกับบ้านเลยแล้วอะ ถามมาไปอยู่ไทยพุ้น อยู่ลาวบ่มีแล้วอะ
มีแต่เข้าป่าเลยติ
โม่
เผ็ดๆ บาดนี้ มาเลยแม่ช่างเอ้ย กินม่วงเด้อ
มาเด้อ
มาผ่อนคลายก่อน เครียดหลายแล้ว
ติดอันนั้นได้บ่
ยังอันใด
ตั้งเตียงได้ละ
จับแล้วแล้วบัดนี้กรีดเด้
นี่
ไปไปไปพี่น้องเลย พักผ่อนกินส้มกินซอยก่อนเด้อบัดนี้เนาะ
เอาผ้าบ่
ฮะ
ผ้าบ่
ผ้าก็ดีคือกัน
ไปไปโอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่ๆ สุคนเนาะ สบายดี ลูกครึ่งไทยลาว
สบายดีจ้า
เอาลงเอาไทยดู
สวัสดีจ้า
ฟังดังหน่อยกว่า <laughs> เจ็บปาก <laughs> ไป ไปแล้ว